ครับ ผม MJ Betta farm นะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต คอกชุดฟ้าใสนะครับผมที่ เอเลี่ยน ที่เราฟอร์มกันไป ได้สองสามวันแล้ว เดี๋ยวผมมาอัปเดตเนาะว่าสีมันจะมาหรือเปล่า เพราะตอนแรกสีมันก็มาอยู่แล้วเนาะถ้าปลาชุดนี้ ว่า ฟอร์มไปเนี่ยมัน มันเป็นยังไงอัปเดตให้ พี่น้องดูกันนะครับผมว่า มันสวยขึ้นหรือเปล่านะครับผมเราไปชมกันเลย นี่สีฟ้านะครับ มีวอร์ดเล็กน้อย แต่ไม่ค่อยกอดเลยนะคอกนี้ ไม่คึกกันเรื่องไง นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ นี่ แต่มันอ้วนนะผมว่านะมันอ้วนนะ <laughs> มันจะไปทาง แฟนซี จะไปทรงแฟนซีมากกว่านะผมว่าดูแล้ว มาทรงนี้นะ เลือดแฟนซีน่าจะประมาณ เยอะอยู่ครับ น่าจะเป็นเอเลี่ยนสักเจ็ดห้าหรือหกห้าเนี่ยแหละครับ ไม่ก็แปดห้านะครับ ครับ ออกฟ้าออกเขียวอ่อนๆจ้าบไหม กล้อง ตัวนี้สวยอยู่นะครับก้านโตๆเลย เกือบมิดละ นะครับ ตัวนี้มาดูตัวนี้มั้ง จุดฟ้าใสนะครับ โอเค ตัวนี้ก็พอได้นะครับ ได้นะครับสายพี่บังลอนนะครับผม ตัวเมียเป็นของผมเลยนะ ตัวเมียผมบีดมา บีดสายขึ้นมาเองเลยจากมหาชัยนะครับ ครับ จุดครับ พอได้นะครับมิดเลยตัวนี้ครับผม เดี๋ยวมาจะเดี๋ยวผมจะอัพให้ ชมเวลาขึ้นเหลี่ยมนะครับผมว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนอยากแนะนำให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับว่าอยากให้ผม สอนเรื่องอะไรอยากให้ผมไป ช้อนปลา หรือว่า ทำเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผม จะทำให้นะครับผม อย่างเช่นการเพาะปลาการทำน้ำเขียวครับผมเพราะ ผมก็ทำเป็นหมดนะ อย่างทำน้ำเขียวก็ทำได้เพาะหนอนแดงก็ทำได้นะครับผม ก็เพื่อนๆท่านไหน สอบถามอะไรสอบถามคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ไม่ว่ากันนะครับผมอนุญาตเลยครับผมยินดีครับติชมกันมาได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ